คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้อย่างที่คุณนิวทิ้งท้ายไว้เมื่อสักครู่นะคะบอกว่ากยศ.เขาออกมาขอความร่วมมือก็แล้วกันนะคะว่าให้ชำระหนี้กันหน่อยละกันนะคะสำหรับกองทุนให้ยืมเพื่อการศึกษาของกยศ.
ครับ ครับ
ใครยังไม่ได้ไปชำระถึงวันครบกำหนดชำระในวันที่5กรกฎาคมนี้แล้วอย่าลืมเพราะถ้าคุณไม่ไปชำระเนี่ยให้มันตามนัดนะคะก็อาจจะโดนเบี้ยปรับด้วย
ก็เพิ่มสูงขึ้นเลยนะประมาณ 12 ถึง 18% ต่อปีนะครับ
ใช่ ใช่ นะคะและที่สำคัญด้วยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้มีการส่งต่อนะคะกองทุนแบบนี้ไปให้กับคนรุ่นต่อไปหรือว่าน้องๆเนี่ยนะคะจะได้มีในส่วนของการศึกษาที่จะได้เอาไปใช้เรียนเหมือนสมัยเราเนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าไปกู้ยืมแล้วก็ต้องใช้นะกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.ค่ะก็มีการให้วันที่5กรกฎาคมเนี่ยถือว่าเป็นวันครบกำหนดชำระเงินคืนกองทุนค่ะโดยทางด้านของผู้จัดการกยศ.คุณชัยณรงค์กัญชปานันท์ก็มีการบอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยมีผู้กู้ยืมนะคะที่มีการครบกำหนดชำระหนี้ประมาณอยู่ที่ 3,600,000 คนกองทุนก็เลยอยากจะแจ้งเตือนค่ะให้ผู้กู้ยืมติดต่อชำระเงินกันหน่อยค่ะภายในระยะเวลาและเงื่อนไขตามที่กำหนดถ้าเกิดว่า มีการชำระล่าช้าก็จะทำให้เสียค่าปรับนะคะกรณีผิดชำระหนี้ในอัตรา 12-18% ต่อปีเลยทีเดียวแล้วก็รวมไปถึงผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันที่ค้างชำระหนี้เนี่ยก็อาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายได้ด้วยนะคะปีที่ผ่านมาค่ะกองทุนเขาเริ่มดำเนินการหักเงินเดือนผู้กู้ยืมผ่านองค์กรนายจ้างภาครัฐทุกแห่งแล้วก็มีในส่วนของภาคเอกชนขนาดใหญ่กันไปบ้างแล้วซึ่งก็จะเป็นการหักเงินเดือนชำระหนี้ตามงวดวันที่5กรกฎาคมนั่นเองนะคะถ้าผู้กู้ยืมที่ยังชำระไม่ครบตามยอดรายปีที่ต้องชำระหรือว่าหน่วยงานยังไม่หักเงินเดือนหรือประกอบอาชีพอิสระผู้กู้ยืมเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบยอดหนี้ได้ทางเว็บไซต์ของกยศ.นะคะที่ www.studentloan.or.th ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมถ้าจำไม่ได้เข้าไปเลย Google แล้วใส่คำว่ากยศ.ก็ขึ้นแล้วนะคะที่สำคัญช่องทางการชำระเงินต่างๆเนี่ยมีมากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารที่กองทุนกำหนดเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ชำระได้ไปรษณีย์ไทยค่ะหรือจะเป็นการสแกน QR Code จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของกรุงไทย Next ด้วยนะคะตอนนี้ค่ะปัจจุบันกองทุนเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษา ที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาไปแล้วจำนวนกว่า 5,600,000 รายก็คิดเป็นเงินกู้ยืมอยู่ที่กว่า 600,000 ล้านบาทโดยกองทุนนั้นขอขอบคุณค่ะสำหรับผู้กู้ยืมรุ่นพี่ที่มีการชำระเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาคืนเพื่อจะได้เป็นทุนหมุนเวียนส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษารุ่นน้องต่อไปนั่นเองโดยสำหรับปีนี้ก็คาดว่าจะมีการชำระหนี้กว่า 30,000 ล้านบาทค่ะเนื่องจากมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของการหักเงินเดือนของลูกหนี้ทั้งจากทางภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วยส่วนกรณีที่กยศ.ออกมาตรการจูงใจให้ผู้กู้ยืมชำระหนี้ในช่วงระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2561 ถึง 31 พฤษภาคม 2562 ชำระหนี้ปิดบัญชีมีส่วนลดเงินต้นร้อยละ 3 ณ วันที่ปิดบัญชีสำหรับผู้ที่ไม่ผิดนัดและลดเบี้ยปรับให้ร้อยละ 85 ณ วันที่ชำระหนี้ปิดบัญชี ซึ่งก็มีผู้ขอปิดบัญชีไปแล้วถึง 30,000 รายด้วยกันค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะ